เราเพลงให้กำลังใจผู้ป่วยเป็นไงครับเชอ
ร่วมกิจกรรมวันนี้
ใช่ค่ะ
รีน
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ รู้สึกเหมือนอ่าลาเวทีไปนานไปแบบไปถ่ายละครไปเล่นซิทคอมอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วกลับมาเราเราไม่ได้เราไม่เห็นความรู้สึกแบบนี้มานานมากกับการแบบยืนบนเวทีแล้วร้องเพลงให้คนข้างล่างฟังอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงสั่นตื่นเต้น <laughs>
วันนี้เป็นผู้ป่วยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเราเหมือนเราเราเรามาเพื่อแบบร้องครั้งนี้คือเราร้องให้กำลังใจเขาร้องให้ญาติเขาเองด้วยตัวเขาเองด้วยรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าพูดถึงเรื่องผลงานละกันละครเป็นยังไงคะจบไปแล้ว
ค่ะ ก็บัลลังก์เมฆเพิ่งจบไปเมื่อคืนเลย
เออเหมือนมาตรง
อา
ค่ะ
นี้แบบว่ากระแสแรงมากสำหรับเราเออ
<laughs> ค่ะ ก็ค่อนข้างกระแสก็ค่อนข้างจะเกินคาดที่คนอื่นเขาแบบว่าคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนเหมือนเหมือนคนก็ไม่ค่อยคิดว่าแบบเราจะเล่นได้ เราก็ยังไม่ค่อยคิดเลยว่าเราจะเล่นได้ตอนแรกนะคะ แต่ว่าแบบผู้กำกับแล้วก็ทีม acting coach อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ช่วยช่วยจนแบบจนจนเล่นได้อะค่ะ
หายเหนื่อยเลยไหมคะ
กระแส
หายเหนื่อยเลยค่ะ เห็นเห็นเห็นคนแบบเม้นต์มาแล้วแบบโอ้โฮที่เราแบบเหนื่อยไปทั้งหมดที่เราถ่ายแล้วเราร้องไห้เราเหนื่อยกับแต่ละซีนที่เราเก็บรายละเอียดไปคือแบบมันคุ้มมากเลยอะไร
อย่างบางฉากที่ค่อนข้างจะแรงอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่พี่เขาแบบมีคอมเมนต์มากับฉากแรงๆ
เชื่อ อา
เหมือนว่าจะยังไม่รู้นะคะ <laughs> ใช่
จริงเราได้เล่าให้พี่ชายฟังบ้างไหมคะ
แค่แค่บอกเฉยๆว่าเอ่อเล่นละครนะ แต่มันไม่ไม่ได้เล่ารายละเอียดว่าแบบอ๋อไปติดยาไปขายตัวอะไรอย่างงี้
ค่ะต้องมีขออนุญาตพี่คุณก่อนไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
เขามีแนะนำอะไรไหมคะเรื่องการแสดง
ก็ไม่ได้ไม่ได้แนะนำอะไรมาก
กับพี่คุณมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมครับช่วงนี้
ก็คุยกันปกติค่ะ แบบในกรุ๊ปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยคุยกันพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเลิกกับทิฟฟานี่แล้วจิตใจเขาเป็นไงบ้างครับ
โอ๊ยอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
<laughs>
เรามีโอกาสได้ถามอะไรพี่เขาแบบเรื่องนี้ไหมอ่ะ
เออ ก็ ก็ถามเมื่อก่อนอะค่ะ ถามช่วงที่เขายังคบกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ย
อา
Tiffany เป็นยังไงบ้างเราก็อยากรู้ไงแบบว่าเออพี่คนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
มีฮะ
แต่หลังจากที่เขาเขามีข่าวว่าเลิกกันเงี้ยหนูก็แบบโอ๊ยไม่ยุ่งดีกว่า
มีให้ ขยี้
<laughs> ก็ปล่อยให้แบบเขาเป็นเวลาของเขา
มีให้ มีใครมีให้กำลังใจเขาไหมครับเชอรีน
ก็มีค่ะก็แบบพิมพ์ไปหาเขาบ่อยขึ้น จากที่เมื่อก่อนแบบนานๆพิมพ์หาทีก็เริ่มพิมพ์แบบพอรู้เรื่องก็แบบเออแบบเป็นยังไงบ้างอยู่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเหงาก็ทักมาได้นะ หรือแบบไม่ไหวก็บอกนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขามีแผนที่จะกลับบ้านช่วงนี้ไหมคะ
เดี๋ยวมา fan meeting ยี่สิบเก้า นี้ค่ะ เป็น fan meeting ทู พี เอ็ม ค่ะ
ตอนนี้ค่ะแล้วหัวใจเราเป็นยังไงบ้าง
หัวใจก็ดีค่ะ
กับหนุ่มที่ชื่อเจแปนปะคะ
มี
ค่ะ
เอ
ใช่
อเขาคือใครอะไรยังไงความสัมพันธ์
เขาคือใครจะเป็นอะไร
ค่ะก็
ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะเอ่ย
ก็คุย ๆ กันอยู่ค่ะ
เออเห็นลงรูปแบบ
<laughs>
ลงรูปเยอะมากเลยหวาน
ไอจีสวีทหวาน
โอ๊ย ไม่ถึงกับสวีตขนาดนั้น ก็เหมือนแบบว่าเขาเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัย แล้วก็รู้จักกันมานานอะค่ะ รู้จักกันตั้งแต่หนูก็เข้ามาแรก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนนี้เรียกว่าสถานะอะไรคะ คนพิเศษหรือว่าเพื่อน
ก็เป็นเชิง ๆ นั้นแหละมั้งคะ <laughs> อะไรประมาณนั้นค่ะ
ทำไมถึงยังพูดไม่เต็มปาก
คะ
ทำไมยังพูดไม่เต็มปาก
ขอเวลาศึกษา
<chuckles> ใช่ค่ะ ก็ให้เวลากับมันหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็
ที่บ้านว่าไงบ้างเชอรีน
ค่อยไม่ไม่ เหมือนเราแบบไม่ได้รีบขนาดนั้นด้วย อะไรอย่างเงี้ย เรา เราก็ทำงานด้วย เรียนไปด้วย แล้วเราก็ อ่า ในเมื่อเรามีคนหนึ่งที่แบบว่า เออ เราคุยแล้วเราสบายใจ เราอยากจะคุยด้วย แล้วเรารู้สึกโอเคเนี่ย เราก็ใช้เวลากับเขาไป แล้วเมื่อถึงวันหนึ่งมันพร้อม เดี๋ยวมันก็คงโอเคเองแหละมั้งคะ <chuckles>
เพราะอะไรถึงตัดสินใจคุย
เปิดตัวอะไรอย่างงี้
เอ่อ
ด้วยวัยหรืออะไรยังไง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ มัน
คุยกันเข้าใจ
มันมันเป็นตามความรู้สึกอะเราแค่รู้สึกว่าแบบ
อ่า
เฮ้ย คนนี้โอเค แบบโอเค แบบโอเค อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เออ เราโอเค แล้วเราก็รู้สึกดี
ที่บ้านว่าไงบ้างอาจารย์
เออผู้ใหญ่ว่าไงบ้างเอ่ย
แม่ก็บ่น ๆ ค่ะ <laughs>
เออแม่ยังห่วงแม่ห่วง
แม่ห่วงไหมคะห่วงไหม
โอ๊ย โอ๊ย แม่ห่วงมาก <chuckles>
คุณแม่กับพี่คุณใครห่วงกว่า
พูดไม่ถูกเลยอะค่ะห่วง
ห่วงคนละแบบ
ห่วงคนละแบบ อย่าง อย่างแม่เนี่ย พอเราเล่าให้ฟังแม่ก็จะแบบ "เฮ้ย เร็วไปหรือเปล่า เขา แล้วเขาเป็นใคร แล้ว แล้ว แล้วยังไง ไปรู้จักกันได้ยังไง แล้ว แล้วทำไมถึงคุยกัน ทำไม ทำไมถึงคุยกับเขา" อะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบ "อ๋อ แม่รู้จักกันมานานแล้ว" อะไรอย่างเงี้ย แบบ แต่แบบเพิ่ง เพิ่งมาคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็แบบ "อ้าวเหรอ ก็นึกว่าแบบเพิ่งคุย เพิ่งแบบรู้จัก" อะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบ หนูก็อธิบายให้แม่ฟัง แล้วก็เล่า ๆ ให้เขาฟัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีได้เจอยังคะคุณแม่ได้เจอ
แล้วพี่คนล่ะครับ
ยังค่ะ <chuckles> พี่คุณก็
พี่คุณล่ะคะ
ยังไม่ได้เจอใช่ไหม
เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็แบบ "เขาเป็นใคร?" <laughs> คำถามแรกที่พี่คุณจะแบบชอบโดนล้อคือ "เขาเป็นใคร อยู่ที่ไหน ชื่ออะไร ครอบครัวเขาเป็นยังไง เขา เขาทำงานอะไร?" อย่างเงี้ย คือพี่คุณถามแบบทุกอย่างอะค่ะ แบบถามทุก ทุกเรื่องเลย อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบนี้ต้องผ่านด่านทั้งพี่ชายทั้งคุณแม่เยอะ
อา <chuckles> คิดว่าคงต้อง
รายได้
ต้องผ่านหลายด่านอยู่เหมือนกันค่ะ <chuckles>
เชอรีนค่ะมีเรื่องหนึ่งค่ะ หลายคนเห็นว่าสวยขึ้นไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เออหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
โอ๊ย หน้าเปลี่ยนเหรอคะ?
ผอมลงหรือยังไง
ก็ที่ทำมาคือตาอย่างเดียวค่ะ
อ่า
เพิ่ง เพิ่งทำมาด้วย แต่ยังไม่เข้าที่เลย <chuckles>
เออไปทำอะไรมาคะ
ใช่ แค่ แค่กรีดตาค่ะ เพราะว่าปกติหนูติด Trend
อืม
ติด Trend ตลอด แล้วคือแบบบางทีเราก็รำคาญอะ เรา เราขี้เกียจติดทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เออ ตัดสินใจทำไม่ ไม่เยอะมาก คือตอนนี้มันยังบวมอยู่ มันก็เลยแบบว่า
อันนี้
เพิ่งทำได้อาทิตย์กว่า ๆ เองค่ะ
โอ้
ใช
อันนี้เรา
่
ทำไมเราตัดสินใจไปทำ
ศึกษาข้อมูล
คิดเกือบปีอะค่ะ <laughs> คิดตัดสินใจคุยกับแม่ปรึกษาหาหมอแบบหลายที่แล้วก็แบบแม่ทำอย่างงี้ดีไหมหรือแบบอย่างงี้ดีแม่ก็บอกว่าแม่เชื่อว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บ้าศัลยกรรมถึงขั้นแบบอุ๊ยอยากทำจนแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่าแล้วแต่นะอยากทำทำก็เอาที่แบบตัวเองสบายใจอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแล้วก็บอกแม่แม่ก็แบบเหรอๆๆเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็นั่งดูเจ็บไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเชอรีนมันได้ผลตามที่เราอยากที่อยากจะให้มันเป็นหรือยังตอนนี้ใช่
ตาเหรอคะ เป็นแล้วค่ะแต่ว่าแค่มันยังแบบยังบวมอยู่นิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าที่เหลือไม่ได้ทำอะไรนะที่หน้า
คือเมื่อก่อนหนูตาชั้นเดียวเหรอ
ที่หน้าตัว เป็นตาสองชั้นแต่ว่าสองชั้นมันซ่อนอะค่ะเพราะว่าเป็นคนไขมันตรงตาเยอะแล้วมันก็เลยเหมือนแบบตกมาปิดทับแต่ว่าเป็นข้างเดียว
อ๋อ
ข้างหนึ่งคือมันขึ้นมาสวยอยู่แล้วแล้วข้างเดียวมันปิดอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยคือแบบขอสองข้างก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ <laughs> ค่ะ
ก็ต้องรอยุบต่อไป
ใช่ค่ะก็อีกนิดหนึ่งใกล้แล้วค่ะ
ตรงอื่นอีกไหมคะ ตรงอื่นจะทำเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คะ ไม่ทำแล้วค่ะหนูสัญญาว่าหนูจะทำแค่นี้จริงๆ <laughs> หนูโอเคกับหน้าหนูแค่แบบตานิดหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็สวยแล้ว